ทีมงานหายวันนี้ต้องลุยกันเองนะครับโอเคอ่ะก็คิดว่าแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วถ้างั้นเดี๋ยวน้องอ๋อมเริ่มใหม่เลยดีกว่า
ใช่ค่ะ โอเคมา
วันนี้เราอยู่หัวข้ออะไรดีไลฟ์ของเราวันนี้
วันนี้นะคะเราอยู่ในหัวข้อไลฟ์ว่านะคะ ตลาดโกโก้ไทยนะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ จะ
ก็คือ
เติบโตไหมหรือยังไงคะ
ตลาดโกโก้ไทยยังมีอนาคตหรือเปล่าถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากอันนี้ไม่ได้เจอแค่พวกเราเนาะมันเจอเรียกว่าผมว่าคนไทยทุกคนถามกระทั่งเอกชนหรือหน่วยงานราชการเองหรือกระทั่งพวกเรากันเองเนี่ยเราก็ยังถามกันเองต้องบอกก่อนเลยว่าที่คำถามเนี้ยมันเกิดขึ้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปสัก 2-3 ปีที่แล้วก่อน
ค่ะ
2-3 ปีที่แล้วอ่ะสิ่งที่มันเป็นปัญหาใหญ่เกิดขึ้นเลยนะก็คือเกษตรกรไทยอ่ะปลูกโกโก้มาแล้วขายไม่ได้
อ
ขายอันนี้คือขายไม่ได้แบบ
ื ม
ขายไม่ได้จริงๆนะเรียกว่าเกินครึ่งคือขายไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็แบบคนที่ใช้โกโก้มันมีน้อยมันอาจจะมี chocolate maker ไม่กี่คนก็คือพวกอย่างบริษัทอย่างพวกเราอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ซึ่งจำนวนคนที่ใช้ช็อกโกแลตอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเรียกว่า 2-3 ปีที่แล้วอ่ะมันมีน้อยมาก
ค่ะ
ซึ่งทำให้เกษตรกรอ่ะเขามีความห่วงว่าเอ๊ะอนาคตอ่ะมันจะมีตลาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าราคาโกโก้ของโลกอ่ะมันถูกแบบ
อื ม
มันถูกยาวนานอ่ะมันถูกมายาวนานเกินไปจนเกษตรกรไทยเรียกว่า compare ราคาไม่ได้เลยคือสู้ราคาไม่ได้นั่นเองครับพูดจริงๆแต่ว่าพอปีนี้แหละเนาะมันก็เห็นเทรนตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วแล้วแหละว่าอยู่ๆเม็ดไทยมันก็ขายดีแล้วก็ขายหมดครับ
ค่ะ อา
แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ขายหมดแบบจริงๆอ่ะ
หมดหมด
คือเม็ดที่ไม่เสียขายหมดจริงๆก็คือเป็นปีแรกๆที่เกษตรกรไทยเพิ่งคือมันเพิ่งเกิดขึ้นนะครับคือหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยก็ขายโกโก้หมดทุกปีมันก็ดูเป็นเรื่องธรรมดาถ้าใครเป็นคนที่อยู่นอกวงการเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องขายพืชพันธุ์ทางการเกษตรให้ได้หมดอยู่แล้วถูกปะ
ค่ะ อ
แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เลยคือถ้าใครทำพืชเกษตรจะรู้มันจะมีปีที่ขายไม่ดีเลยขายไม่ได้เลยราคาตกต่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งโกโก้มันเป็นอย่างนั้นมาตลอดจนแบบว่า
ืม อา
เรียกว่าเขาเจ็บจนแบบเจ็บจนชินนะฮะแล้วคนที่อยู่ได้ก็คือคนที่อึดไม่ได้ทำไม่ได้แบบว่าไม่ได้เดือดร้อนอ่ะถูกไหมเอาคนที่อยู่ได้อาจจะต้องแบบว่าใจเย็นๆอยู่มานานๆเราก็จะเห็นว่าสวนโกโก้ที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยนะครับตัวอย่างทั้งหมดเลยอ่ะจะเป็นคนที่อยู่มาเป็นแบบเรียกว่า10
อา
ปี up หมด
อ
คนที่ 3 4 ปี 5 ปีเนี่ยผมบอกเลยว่าขาดทุนหมด
ื ม
อันนี้มันก็เป็นความจริงอันโหดร้าย
อืม
ก็นี่แหละครับเลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยมันยังมีอนาคตไหมซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เวลาใครๆถามผมก็จะบอกว่าเอาจริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่เคยมีปีไหนเห็นเขาขายกันหมดเลยดิใช่ไหมเราก็ต้องตอบตามจริงว่าเอ้ยมันก็แบบ มันก็เหมือนจะพอไปได้แต่เราก็ตอบไม่เต็มปากแล้วแต่เนี้ยพอปีนี้พอมันขายได้ปุ๊บเราก็เลยค้นพบว่าอ๋อตลาดจริงมันก็มี cycle ของมันมันเหมือนกับว่าบางครั้งมันก็จะแย่แย่แบบแย่ยาวนานเลยนะมันไม่ได้แย่แบบแย่ปีสองปีนะมันแย่ยาวนานแล้วพอบทมันจะดีเนี่ยมันก็ดียาวเลยก็คืออย่างเงี้ยมันจะดียาวแบบไปอีกประมาณปีหนึ่งอย่างนี้แล้วปีหนึ่งดีแน่นอนก็คือเท่ากับว่าเนี่ยมันจะดีประมาณ2ปีละก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วแล้วก็ปีเนี่ย
โอ้โฮ อีก2ปี ค่ะ
จนถึงประมาณปีหน้าเนี่ยคิดว่าถ้าเราเป็นเกษตรกรเราเป็นคนกลางที่ค้าเมล็ดโกโก้อย่างเงี้ยเรียกว่ายังโอเคอยู่
อื
เป็นช่วง
ม
ที่ดีครับแต่ต้องยอมรับว่าพอมันเป็นช่วงที่ดีปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าของเราไม่พอ
อ่า
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยของประเทศไทยคือว่าพอบทที่เขาจะซื้อของเราจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เราไม่มี พอต่างชาติบอกว่าเอ้ยอยากจะเริ่มซื้อโกโก้ไทยแล้ว กลายเป็นเราไม่ได้เตรียมการไว้เพราะเราไม่ได้วางแผนตัวนี้ล่วงหน้า
อ
นั่นเองครับ
ื
แต่เป็นว่าปีนี้ช่วงนี้ดีก็
ม
ในหนึ่งปีข้างหน้าเดาว่ามีอนาคต
อื
มีอนาคตที่ดีอนาคตสดใสถ้ามีของนะครับไม่ใช่ว่าปลูกวันนี้นะสำหรับคนที่ปลูกวันนี้ก็
ม
อาจจะคุยกันในอีก 4-5 ปีข้างหน้าครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าณคนที่มีตอนเนี้ย
ค่ะ
ในช่วงปี2ปีนี้ดีแน่นอนครับ
อืมแล้วถ้าเกิดว่าปลูกตอนเนี้ยค่ะพี่บอสอยากจะฝากอะไรถึงเกษตรกรไหมคะ
เรื่องปลูกเนี่ยสำคัญเลยคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เท่าที่พี่สังเกตเทรนด์ในประเทศไทยเนาะคนไทยเป็นคนชอบปลูกต้นไม้นี้จะต้องเตือนนิดนึงว่ามันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราลงโกโก้เราเห็นคนอื่นลงแล้ว
ใช่ค่ะ
work เราเห็นสวนโกโก้ที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยแบบแต่คือต้องนับงี้นะครับ
ค่ะ
สวนที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยอ่ะ มันมีประมาณ 4-5 สวนเองนะ
อ
ไม่ถึง10 นะเข้าใจประเด็นนี้ก่อน
ื ม
ซึ่งเขาอยู่มาเป็น10ปี แล้วมันถึงสำเร็จถูกไหมฮะแล้วมันไม่ได้สำเร็จด้วยเวลาแบบแป๊บเดียวเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเพิ่งเริ่มลงหรือเราเพิ่งเริ่มแบบ
ค่ะ
กำลังคิดจะลงอย่างนี้ดีกว่าก็
ค่ะ
ต้องดูก่อนครับว่าบริเวณของเราเนี่ยมันมีเพื่อนร่วมปลูกโกโก้ด้วยกันกับเราหรือเปล่า ถ้ามันมีอย่างน้อยอนาคตเราอาจจะสดใสหน่อย
อืม
ถ้าเกิดรอบๆเนี่ยมันมีจุดรับซื้อเนาะในลงหรือมันมีเพื่อนที่ปลูกพืชเดียวกับเราก็คือโกโก้เนี่ยถ้ามีคนปลูกโกโก้อยู่รอบบริเวณเราโอกาสที่เราจะแบบไปรอดอ่ะมันจะสูงกว่า มันฟังดูไม่ make sense เนาะมันเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆถ้าคู่แข่งน้อยหรือคนทำน้อยมันอาจจะดีไม่ใช่หรอถูกไหม
ใช่เพราะอะไรคะ ใช่ค่ะ
แต่พืชเกษตรอ่ะมันไม่ได้ระบบของการเกษตรอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง
อืม
คือระบบการเกษตรสมัยใหม่อ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกกัน supply chain เนาะห่วงโซ่อะไรอุปทานอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไอการที่ทำงานร่วมกันเป็นเรียกว่าเป็นระบบอะครับมันเพื่อเป็นการลดต้นทุนถูกไหม ทีเนี้ยการที่เราอยู่ในโซนที่มีพืชชนิดเดียวกันเยอะๆการจัดการจะง่ายการช่วยเหลือจากภาครัฐจะง่ายหรือการร่วมมือกันเพื่อลดต้นทุนมันจะง่ายขึ้น
ค่ะ
ข้อแรกเลยสำคัญเลยว่ามันจะต้องมีจุดรับซื้อถ้าเราจะปลูก มันต้องมีจุดรับซื้อ ถ้าเราจะยืนเดียวเลยไม่แคร์สื่อไม่แคร์แบบรอบข้างรอบตัวเราเลยนะ เราต้องมั่นใจว่าเราบริหารจัดการได้ด้วยตัวเองต้องมองสองอย่างก่อนเลยว่า โกโก้เนี่ยถ้ามันเป็นลูกสดมันคือคำว่าผลไม้ใช่ไหมเราเรียกว่าผลโกโก้เราเรียกว่าฝักโกโก้อ่ะผลไม้แปลว่าอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผลไม้แปลว่ามันมีวันเน่าเสียมันมีวันที่แบบว่าแบบแมลงกินมันมีอายุของมัน
เออ อ่า แปลว่าผลไม้เนี่ยเน่าเสียง่ายใช่ไหมเราตัดมะม่วงมาแป๊บเดียวเน่าแล้วเราต้องขายแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่มั่นใจในความสามารถในการขายของเราเอง หรือความสามารถในการที่จะแบบแปรรูปด้วยตัวเองครับเราก็ต้องมองหาแหล่งขายก่อนถูกไหมเอ่ยอันนี้ step ข้อที่หนึ่งนะแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพเราทำเองได้เราหมักเองได้เราตากแห้งอะไรอย่างนี้ได้เรามองว่าตัวเราเองมีศักยภาพในการทำนะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็มีความพร้อมในด้านแบบด้วยว่ามันก็ต้องมีกำลังทรัพย์ประมาณหนึ่งอะคือไม่ใช่เดือดร้อนไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นเงินกู้เงินร้อนเงินอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคนที่ไม่เดือดร้อน
อ่ะ
เราทำเองก็ได้ก็เป็น option หนึ่งแต่ต้องยอมรับนะครับว่าการทำเองนี่มันเหนื่อยมากนะ มันมีงานที่ต้องจัดการแบบว่าเยอะมากอย่างเช่นคือลูกโกโก้มาเราต้องไปลงทางรังหมักเสร็จเราต้องไปตากแห้ง
อืม อืม
ตากแห้งเสร็จเราก็ต้องมีที่เก็บเก็บไม่ดีมอดก็ขึ้นอะไรแบบเนี้ย คือ การทำเองต้องวางแผนไว้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็
อืม
เป็นงานที่หนักและเยอะ ถ้าพร้อมที่จะทำก็ไม่มีปัญหาเราก็สามารถปลูกแบบว่าโดยที่เราไม่ได้แคร์สื่อรอบข้างได้ แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเราปลูกคนเดียวอ่ะมันจะเยอะพอไหมที่เราจะทำ process ในแต่ละครั้งเพราะว่าต้องเตือนไว้ก่อนว่าการทำ process โกโก้ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยๆเลยอ่ะมันต้องมี500โลผลสดนะครับ
500โลผลสด
ใช่
500โลผลสดประมาณกี่ลูกได้คะเนี่ย
ก็500โลก็เรียกว่าไงเดียสามลูกละกันโลหนึ่งใช่ไหม
3 ลูกโลหนึ่ง
สามลูกโลหนึ่งถ้าเรามี500โลเราก็ต้องมีทั้งหมด5 35เนาะ1,500ก็คือ1,500ถึง2,000ลูกเงี้ยเนาะ
โหงั้นก็ต้องปลูกต้นโกโก้ประมาณแบบ
ใน เยอะมาก
ใช
ก็เย่อะมากอาจจะต้องแบบว่า20-30ไร่ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับเพราะงั้นเนี่ย ถึงบอกว่ามันเป็นปัญหานี้เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมเนี่ยมันเป็นพืชที่ต้องใช้ความร่วมมือค่อนข้างมาก
อืม
เพราะว่าเราคนเดียวเนี่ยโอเคเราคนเดียวเนี่ยรอบนึงนี้แหละ500โลตันหนึ่งอาจจะทำได้ปีหนึ่งแต่ของเราพอมันหมดแล้วเราทำอะไรต่อ อ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนไม่ได้คิดว่า ใช้ของเราหมดแล้วบอกไม่เป็นไรเราจัดการเรา process เองเรา process เองเสร็จสรรพเลย หมดแล้วทำอะไรต่อ
อ่ะ นั่นสิ
ไม่มีของทำต่อถูกไหมฮะ
ใช่
อันนี้คือปัญหาของผู้แปรรูปส่วนปัญหาของเกษตรกรคือยังไง ถ้าไม่คิดจะทำหมักตากเองหรือตอนแรกกะว่าหยวนหยวนๆคือมันจะมีเราจะมีปัญหาถ้าเราดันอยู่ตรงกลางดันแบบว่า ไม่เอาสักทางอ่ะ สมมติว่าเราเป็นเกษตรกรกึ่งๆคนอยากแปรรูปเองเนี่ย
อืม
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า จะเอาไปขายเขาก็ไม่มีที่ขาย
อ่ะ
จะแปรรูปเองก็มีเยอะไม่พอ
อืม
และดันไม่มีเพื่อนที่ปลูกเหมือนเราด้วย ก็งานเข้าเลยเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยเป็นปัญหาว่าควรทำไหมคุ้มค่าทำไหมอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องคิดเลยพูดง่ายๆก็คือถ้ารอบๆเรารวบรวมแล้วมีหลักหลายตัน
ค่ะ
อันนั้นเป็นไปได้ที่จะทำเอง
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเรารอบตัวเราไม่มีตัวเรามีน้อยแถมเราไม่พร้อมจะหมักเองไม่ได้จะตากแห้งทำอะไรเอง ก็ไม่ work ครับอันนี้อาจจะต้องไปพิจารณาไปส่งจังหวัดข้างเคียงแทนสมมุติว่าเราอยู่ข้างจังหวัดที่เขารับซื้อ หรือว่าจริงๆบางคนอ่ะถ้าเกิดแบบมันก็จะมีบางคนเขาแบบวางแผนดีหน่อยคือเขา
อืม
หา location ตัวเองที่มันเผื่อไปเลยอะอยู่ตำแหน่งที่แบบว่า ไปขายก็ได้หรือว่าทำเองก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเราอยู่ในจังหวัดใหญ่ๆมันก็จะง่ายกว่าครับตัวนี้
ค่ะ อืมแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่บอสค่ะโกโก้สมมุติว่าเรามีที่ประมาณ200ไร่สมมุติว่าหนูมีที่ 200 ไร่อ่าแล้วหนูคิดที่จะปลูกโกโก้
อ๋อ 200 ไร่ ครับ
แล้วก็จะปลูกผลไม้อย่างอื่นร่วมด้วยเผื่อแบบว่าโกโก้ขายแล้วอย่างเงี้ยผลไม้อะไรที่ถ้าเกิดว่าจะปลูกคู่กับโกโก้พี่บอสอยากจะแนะนำปลูกกันได้บ้างคะ
อ่า โอ้โหจริงๆ ถ้าเอาจริงๆมันปลูกกันไม่ได้นะ
ทำไมอะคะ
ถ้า <laughs> เอาจริงๆก็คือมันเหมือนว่ามันเป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะยืนเดี่ยว
อ่า
อาจจะมีพืชแซมเล็กๆพืชล้มลุกกล้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราแซมได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะปลูกพืชอื่นที่มันใหญ่ๆเป็นผลไม้เหมือนกันนะจริงๆไม่แนะนำเลย แต่ว่ามันก็มีคนทำนะครับคือเอาพวก พืชที่มันปลูกนานๆไว้เก็บไม้เนาะ
ค่ะ
พืชที่ไว้แบบเผื่อทำเป็นไม้เป็นซุงในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยปลูกร่วมกันกับโกโก้นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะแล้วก็มันก็มีไอเดียที่ว่าจริงๆอันนี้กรมวิชาการเกษตรเคยทำวิจัยมันก็ได้ผลอยู่แต่คำถามคือในการจัดการจริงมันก็แอบมีความลำบากมันแอบยากก็คือเขาเอาไปลงในสวนของสวนมะพร้าวถ้าถามว่าสารอาหารแย่งกันไหมไม่ค่อยแย่งกันแต่ปัญหามันมีอยู่ว่า ลองจินตนาการถึงเราปลูกไปนานแล้วนะครับแล้วก็เจริญงอกงามทั้งคู่เลยนะ เราลองคิดดูว่ามะพร้าวก็ร่วงโกโก้ก็ต้องเก็บ แล้วเราจะจัดการมันยังไง ถูกไหมเราลองนึกภาพนะโกโก้นี่โตทีเป็นป่าเลยนะส่วนมะพร้าวก็ไปเลยสูงถึงเสียดฟ้าไปเลย เก็บยังไงก่อน อ่ะ
เอาลิงไปสอยลูกมะพร้าวก็ตกลงมาโดนโกโก้โกโก้ก็หลุด
อ่ะ หรือว่าอาจจะต้องสอนลิงเก็บโกโก้ด้วยอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งต้องเลี้ยงลิงอีกนะชีวิตเนี่ยไม่ง่ายเลยนะอันเนี้ยคือประเด็นที่ต้องคิดนะครับถ้าบอกว่าเฮ้ยเราจะลงพืชอื่นแซมเอ้ยลงพร้อมกันกับมะพร้าวได้ไม่เถียง
<laughs>
ลงกับมะพร้าวได้แน่นอน เก็บยังไงก่อน เออใช่ไหมฮะการบริหารจัดการเราแล้วเรามีแหล่งขายทั้งคู่ไหมมะพร้าวด้วยโกโก้ด้วยอ่ะโอเคมันมีพี่คนหนึ่งเขาก็ทำให้เราเห็นนะเขาสามารถมีมะพร้าวด้วยมีโกโก้ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีความพร้อมค่อนข้างมากไงฮะ
อืม อ๋อ
ถูกไหมแล้วบางทีเขาก็มีแบบว่ามียางด้วยเออแต่ยางคู่โกโก้นี่เป็นอะไรที่แบบ ไม่แนะนำนะครับ
ทำไมอะคะ
ไม่แนะนำเลยเพราะว่าจากที่ลงไปสำรวจหลายพื้นที่ในภาคใต้อะ
มันไม่ได้เหรอ
ยางคู่โกโก้มันจะแย่งอาหารกันแล้วโกโก้จะโตได้ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสมบูรณ์
อ๋อ
เพราะว่ารากยางมันยาวถ้าเกิดใครที่เขาปลูกยางเขาก็จะรู้เป็นอย่างดีว่ายางนี้แบบ แกร่งมาก อึดมากอะไรเงี้ยคือปลูกได้ไหมมันก็ได้มันก็รอดแต่ผลผลิตมันอาจจะไม่ค่อยดีหรือว่าเราอาจจะต้องอัดปุ๋ยอัดอะไรเงี้ยเยอะหน่อยมันถึงจะแบบให้ผลให้อะไรกับเรา
อืม แล้วถ้าเกิดว่า ต้นโกโก้อะค่ะมันจะมีโกโก้ที่เขาบอกว่า
อืม
taste note เป็นแบบมะพร้าวแบบถั่วแบบวานิลามันเป็นไปได้ไหมคะว่าเพราะว่ามันปลูกใกล้กับมะพร้าวมันก็เลยเป็นกลิ่น taste note แบบมะพร้าวแบบนั้น
โอ้โหอันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดแบบผิดเต็มๆอะ
อ้าวไม่ใช่เหรอคะ
เออมันไม่ใช่แบบไม่ใช่เลยอะอะถ้าเกิดบอกว่าได้สารอาหารจากมะพร้าวไม่เถียงได้สารอาหารจากพืชต่างๆอันนี้ไม่เถียง
อ๋อ ค่ะ
แต่ลองเราลองนึกจินตนาการภาพนะสมมุติว่าเราเคยแบบเห็นมะพร้าวเน่าปะ
เอ๊ะค่ะ
เออเราคิดว่ามะพร้าวเน่ามันจะซึมเข้าไปในต้นพืชแล้วได้กลิ่นมะพร้าวปะ
ไม่รู้ไม่น่าจะมั้งค่ะ
เออมันไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าเออคือไอเรื่องเนี้ย ตัดไปได้เลยว่าอยู่ใกล้อะไรจะได้กินไอ้นั่นจริงๆมันก็เป็นเหมือนหนึ่งในจินตนาการนะเนาะหรือว่าเป็นแบบมันไม่มีความแบบพูฟทางวิทยาศาสตร์ใดๆอ่ะมันไม่ได้แบบไม่ได้พิสูจน์ได้อ่ะแต่ถามว่าได้สารอาหารไหม ได้แน่
เพราะว่าเคยสังเกตว่าเหมือนกับว่าเมล็ดผง cacao ของแต่ละที่อะค่ะกลิ่นมันมีไม่เหมือนกันเหมือนบางที่ก็จะกลิ่นแบบแนวดอกไม้สีเหลืองผลไม้สีเหลืองบางที่ก็จะกลิ่นแบบมะพร้าวบางที่มันก็จะกลิ่นอีกแบบนึงอันนี้คิดว่าหลายๆคนคงคิดว่ามันน่าจะแบบว่าถ้าไม่แต่งกลิ่นก็คงจะแบบแหล่งที่ปลูกแหล่งที่มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่อย่างไอ้ที่กลิ่นเฉพาะอย่างดอกไม้เหลืองเนี่ยเกิดบ่อยมากเลยนะในเมืองไทยแล้วก็กลิ่นดอกไม้เหลืองกลิ่นแบบพวก
ทำไมอะคะ
น้ำผึ้งอะไรเงี้ยคือเจอบ่อยมากในโกโก้ไทยอะนะอันนี้มันเป็นเหมือนแบบลักษณะของดินเราที่มันดูดขึ้นไปแล้วมันก็จะได้รสชาตินั้นๆอะไรเงี้ยครับหรือบางครั้งเรายังเคยเจอขนุนเนาะถูกไหมเรายังเคยเจอตัวที่มันเป็นแบบ
ใช่ อืม
กินแล้วคล้ายๆขนุนนะแต่น้ำตาลน้ำตาลเหมือนมีความขนุนมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปได้เลยหรือบางตัวเรายังเคยเจอรสชาติเหมือนมะขาม
อืมอ่าน้ำตาลคาราเมล อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่มะขามนี่ก็จะเปรี้ยวปิดเนาะมันก็จะแบบอาจจะไม่ใช่
ใช่
taste note ที่แบบว่าใครจะชอบสักเท่าไหร่เนาะอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครใครทานกาแฟก็จะรู้นะครับว่าจริงๆกาแฟไทยก็จะมีเอกลักษณ์ของมะขามเยอะ
อ
ฉันืใดก็ฉันนั้นครับโกโก้ไทยก็มีรสชาติเหมือนมะขามเยอะครับ
ม ทำไมอะคะเพราะว่าดินเหรอ
แล้วมะขามไทยก็มีรสชาติเหมือนมะขาม แล้วก็มันเป็นมะขามอะนะ
ใช่
เออเอออันนั้นมันก็ต้องรสชาติมะขาม
ใช่มันต้องเป็นรสชาติมะขาม
ก็คือจริงๆมันอาจจะเป็นลักษณะดินของเมืองไทยก็ได้ที่มันจะชอบให้พืชที่มันแบบ รสเปรี้ยวๆรสจัดๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับคือไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเป็นไปได้สมมติว่าเราปลูกมะนาวแล้วมันรสจัดรสเปรี้ยวโกโก้เราก็รสจัดรสเปรี้ยวเออนี่มัน
อื ม
make sense ไง แต่มันไม่ใช่ว่าเออพี่เอามะนาวโยนลงไปมันย่อยสลายร่างไปเป็นปุ๋ยแล้วมึงจะมีกลิ่นมะนาวได้ไงวะอันนั้นเขาอาจจะมาบีบทีหลังหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออหรือว่า
อ่ะ อ๋อ
กระบวนการหมักมันอาจจะเกิดกลิ่นคล้ายๆกันได้
แล้วเราเป็นเกษตรกรอะเราหมักเม็ดอะ
อืมอืม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าอันไหนที่แบบมันจะผ่านหรือไม่ผ่านกลิ่นแบบไหนมันจะดีหรือไม่ดี
เอาจริงๆไม่ต้องสนใจว่ากลิ่นอะไรดีไม่ดี คำว่าผ่านไม่ผ่านอย่างแรกเลยอะสำคัญก่อนว่าปลอดภัยไหม เป็นอาหารไหมทำให้มันเป็นอาหารให้ได้ก่อน ต้องบอกเลยบางคนอาจจะหัวเราะเอ้ยอะไรมันเป็นอาหารมันก็ต้องเป็นอาหารสิอะไรเงี้ย
ใช่ไงมันเป็นอาหารอยู่แล้วมันเป็นเมล็ดโกโก้มันก็เป็นอาหาร
บอกเลยว่าการหมักโกโก้และตากแห้งให้ดีโดยที่ไม่เสียครับไม่ง่ายนะครับ ใช้ความชำนาญประมาณนึงเลยนะ
ไม่เหมือนกล้วยตากหรอคะแบบเอาไปตากเข็นออกไป
มันไม่ใช่อยู่ๆเอะเห็นเอาแต่กระทั่งกล้วยตากก็เถอะถ้าเราไม่เคยตากกล้วยตากเราไปตากมั่วมันก็ไม่อร่อยเหมือนที่เขาทำกินอร่อยๆนะ
อ๋อ
นึกออกว่าทุกอย่างอ่ะมันดูเหมือนง่ายเวลาคนอื่นทำครับแต่เมื่อเราลงมือทำเองอ่ะเฮ้ยมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะทำไมกล้วยตากอร่อยอร่อยถึงมีไม่กี่เจ้าถูกปะ
อ่ะ
ทำไมไอ้บางแหล่งที่มันทำกล้วยตากอร่อยมันก็ทำอร่อยกันทั้งหมู่บ้านแถวๆนั้นอ่ะทำไมหมู่บ้านอื่นทำไม่อร่อยอ่ะ มันแปลว่ามันมีเทคนิคบางอย่างอันนี้เหมือนกันครับโกโก้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเฮ้ยหมักตากแห้งมั่วๆแล้วอยู่ๆมันจะแบบเก็บได้นะส่วนใหญ่เสียนะครับ หมักตากแห้งแบบไม่มีความรู้เนี่ยก็จะเสียแล้วพอเป็นเม็ดเสียเนี่ยอันนี้ขายไม่ได้แน่นอน
มี
เป็นเรื่องใหญ่เลยในเมืองไทยเนี่ยเกิดเรื่องนี้กันเยอะมากตอนนี้เกิดปัญหานี้กันเยอะก็คือว่า
โอ้
ยังแปรรูปกันไม่ถูกวิธี
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เมืองไทยเนี่ยพัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทำเมล็ดที่มันมีปัญหาน้อยลงอ่ะมันก็อนาคตก็เรียกว่า น่าจะดีครับ
ออมเห็นนะคะว่าในเกษตรกรนะคะเหมือนแบบอันนี้แบบไม่ได้พาดพิงถึงไหนถึงใครถึงหน่วยงานไหนนะคะคือมันจะมีช่วงที่บูมพอบูมก็จะแห่กันไปปลูกหมดเลย
ครับ
และแต่ว่าเหมือนในพี่ที่พี่บอสพูดเลยว่าแล้วก็ไม่รู้ว่าขายใคร
อันนี้อาจจะต้องเป็นเรื่องคลาสสิกประเทศไทยเนาะอันนี้ถ้าเกิดใครอยู่วงการเกษตรจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เนี้ยวนไปเรื่อยๆวนซ้ำแล้วมันก็จะวนกลับมาในทุก5ปี10ปีมันก็จะมีใครก็ไม่รู้เนาะที่จะไปช่วยดันขายต้นกล้าโกโก้ขายต้นกล้าพืชต่างๆเนี่ยเวียนไปเนาะ
จะ
มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกษตรกรรู้สึกอยากปลูกพอปลูกเสร็จก็ไม่ได้วางแผนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ราคามันก็ตกดาวลงอย่างเงี้ยมันล้นตลาดอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นวัฏจักรแบบที่มันเป็นปัญหาอยู่ก็เรื่องนี้ถ้าพูดก็สงสัยน่าจะถึงพรุ่งนี้เช้าอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวเราน่าจะได้เอาเรื่องนี้มาขึ้นมาเป็นหัวข้อในการไลฟ์ของเราแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
นะครับตัวนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยที่แบบ โหพูดกันแบบยาวอ่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องของการหมักที่ให้ถูกวิธีทราบมาว่า Chocolasia เราก็มีคอร์สเวิร์กช็อปด้วยเนี่ยค่ะ
มีครับเราก็มีเวิร์กช็อปพวกแบบว่าทำหมักทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
ที่เราก็มีไปลงพื้นที่หรือว่าสองที่เราเนี่ยเราก็มีทำทั้งสองอย่างก็อยู่ที่ว่าทีมงานจะพร้อมเปิดเมื่อไหร่นะครับก็ต้องดูกันว่าเราจะมีเวลาว่างจัดการกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือไม่ใช่อะไรทีมงานก็ทำงานหลายอย่างอยู่ตอนนี้ก็ แต่คิดว่าถ้าถึงฤดูที่โกโก้ออกเยอะๆเนี่ยเราก็น่าจะกลับมาจัดอีกรอบหนึ่งครับพอดีช่วงเนี้ยต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นเอามันเป็นนอกฤดูกาลเนาะช่วงนี้เป็นนอกฤดูโกโก้นะครับเพราะงั้นเนี่ยลูกโกโก้จะหายากมากเราก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงในช่วงเวลานี้นะครับ
อื ม
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันเริ่มกลับมาเดี๋ยวเราก็จะได้ยินและสวนก็จะบอกว่าเอ้ยเริ่มกลับมามีลูกแล้วมีอะไรเงี้ยก็เราจะเริ่มพิจารณาจัดคอร์สนี้อีกครั้งเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปเอาโกโก้ที่ไหนมาหมักแล้วมันจะใช้ได้หมดเนาะ
ว่า
คอร์สเราถ้าคอร์สหมักเนี่ยมันก็ต้องรอฤดูโกโก้เหมือนกันอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ตอบเผื่อไว้เลยครับหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วฤดูโกโก้มันมาตอนไหนวะเนี่ย
ใช่ใช่หนูก็มีคำถามหนูก็สงสัยอยู่ว่าแล้วฤดูโกโก้มันคือช่วงไหน
ว่า ฤดูโกโก้ประเทศไทยนะครับก็มันจะเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือน
ของปี
11เนาะไล่ไปก็ไปจนถึงสักประมาณไม่เกินกุมภา
พฤศจิกาคือเดือน พฤศจิกาธันวามกรากุมภา 4 เดือน
พฤศจิกาธันวามกรากุมภา 4 เดือนมันจะเป็นฤดูกาลที่ออกค่อนข้างเยอะนะครับที่เหลือมันก็จะเป็นนอกฤดูบ้างหรือว่าพวกหลงฤดูมานิดหน่อยช้ากว่าเร็วกว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไปจบมีนาหรือบางอันถ้ามันมาเร็วมันก็อาจจะมาแบบเดือนตั้งแต่เดือน10เลย
อืม อืม
ก็แล้วแต่ว่าฤดูกาลหลักก็ที่บอก4เดือน
อ๋อแล้วอย่างนี้แบบว่าเกษตรกรที่ขายโกโก้หมักนอกฤดูกาลอย่างนี้ราคาก็ต้องสูงกว่าปกติสิคะ
จริงๆมันอาจจะไม่ได้สูงกว่ามากครับเพราะว่าปัญหาก็คือเม็ดนอกฤดูอย่างที่เราได้ยินอะคำว่านอกฤดูอะเวลาผลไม้นอกฤดู
มันจะมีแล้ว
น้องอ๋อมเป็นไง
มันอย่างแรกเลยสตรอเบอรี่นอกฤดูมันก็จะมีรสชาติ รสชาติก็จะคนละแบบกันแต่ว่าราคามันก็จะแพง
หรือบางทีลูกเล็กกว่าถูกไหมอย่างพวกแบบผลไม้นอกฤดูเราจะเจอปัญหาว่ามันลูกเล็กกว่ารสชาติมันอาจจะไม่ได้เหมือนในฤดู
ใช่
อันนี้ดีไม่ดีก็แล้วแต่ส่วนเนาะไม
อื่
ไอ้นี่กันก็
ม
นั่นแหละครับประเด็นของผลไม้นอกฤดูโกโก้ก็เหมือนกันโกโก้นอกฤดูเนี่ยมันเหมือนจะดีเนาะมีในจังหวะที่คนอื่นไม่ค่อยมี
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่คิดว่าอย่างนั้น
แต่ว่าปัญหามันก็คือลูกมันจะเล็ก
อ๋อ
แล้วก็มันก็ไม่ค่อยได้คุณภาพแล้วก็จำนวนมันไม่ได้ครับ
อื
นี่คือปัญหา
มพี่มีแนวคิดให้กับเกษตรกรไหมคะถ้าเกิดคิดที่จะปลูกโกโก้จริงๆวางแผนสมมุติว่าช่วงหลังจากช่วงที่มันเป็นฤดูกาลแล้ว
ครับ
ควรไหมว่าจะต้องทำอะไรต่อดีหรือว่าดูแลมันหรือยังไง
ก็ทวนอีกรอบนะครับข้อที่1เลยคือทำเล ดูก่อนว่าทำเลเราอยู่จังหวัดอะไร
ค่ะ ค่ะ
และรอบๆมีจุดรับซื้อไหม มีเพื่อนที่ปลูกเหมือนเราไหม
ค่ะ
ข้ออันนี้สำคัญเลยเรื่องแรกก่อนเราต้องรู้ทำเลก่อนสมมุติว่าทำเลเราผ่านละเฮ้ยรอบๆเราอาจจะขับไปชั่วโมง2ชั่วโมงมีคนรับซื้ออันนี้เรารอดไปเรื่องหนึ่งแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยเกิดอะไรฉุกเฉินเราเกิดไม่ว่างทำเองเราเกิดไม่ว่างหมักตากเองหรือหมักตากเองเราเกิดไม่ทำแล้วเงี้ยคือบางทีก็อย่าคิดว่าเราจะทำได้ตลอดไปนะครับ
อืม ค่ะ
สมมติปีนี้เราอาจจะทำหมักตากแห้งเองไหวถูกปะแต่อนาคตเราเกิดเปลี่ยนใจว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยากจะทำหมักตากแห้งเองแล้วอะถ้ามีที่รับซื้อ
ค่ะ
เราก็ไปขายที่เขาได้
อื
ข้อแรกก่อนเนาะถ้ามีจุดรับซื้อสอง
ม
คนปลูกเหมือนเรา ถ้ามีคนปลูกเหมือนเราเยอะๆโอกาสที่บางทีเราจะฝากกันไป
ฝากกันดู
ขาย
ฝากกันอ๋อ
ฝากกันดูคงยากครับเพราะดูสวนตัวเองยังไม่พอเลยเนาะทุกวันนี้แรงงานไม่พอเนี่ย ก็เอาสวนตัวเองให้รอดก่อนเถอะแต่ว่าประเด็นคืออาจจะเป็นฝากกันขายบ้างหรือว่ารวมกันหมักอะไรเงี้ยแต่รวมกันหมักเดี๋ยวทะเลาะกันอีกว่าเฮ้ยฉันมีมากฉันมีน้อยอะไรเงี้ยเนาะจริงๆก็เหมือนว่ารวมกันไปขายเนี่ยดูจะเป็นแบบเป็นทรงที่แบบเป็นไปได้สุดหรือว่าเฮ้ยรอเก็บพร้อมกันทีเดียวอะไรเงี้ยคนที่วิ่งเขาจะได้วิ่งทีเดียวต้นทุนอะไรมันก็จะได้ไม่บานนะครับอันนี้แล้วก็มีเพื่อนร่วมชะตากรรม
<laughs>
เนาะมันก็สำคัญนะเอาจริงๆคือหลายคนอาจจะหัวเราะนะเฮ้ยอะไรวะต้องมีคนปลูกไว้แล้วโอ้โหการมีเพื่อนที่แบบเพื่อนร่วมชะตากรรมที่แบบว่าเข้าใจกันว่าแม่งช่วงนี้ดีว่ะเออดีดีด้วยกันช่วงนี้แย่ด้วยกันจริงๆมันก็สำคัญนะบางทีมันเหลือเชื่อนะครับคือความที่แบบว่าเราเจอคนที่ทำเหมือนกันอ่ะมันมีทริคบางอย่างที่แชร์กันได้ของบางอย่างมันไม่ใช่ความลับอ่ะคือเดี๋ยวนี้ความลับมันแทบไม่มีบนโลกเนาะเรื่องเทคนิคในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแทบจะบอกว่าเอาเทคนิคการทำงานฉันไปเลยเพราะฉันไม่อยากทำงานถูกป่ะถูกป่ะอันนี้โลกทุกวันนี้เป็นอย่างนี้นะเมื่อก่อนเขาจะเอ้ยโอ้อะไรก็ไม่ให้ใช่ป่ะกลัวเขารู้กลัวเขามีงานอันนี้กลายเป็นว่าเออมึงเอาไปเลยกูไม่อยากทำงานถูกป่ะอันนี้ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติเพราะงั้นเนี่ย เพื่อนร่วมชะตากรรมนะหรือว่าพูดง่ายๆคือคนที่ปลูกเหมือนเรานะครับก็ถ้ามันมีก็จะดีแต่ถ้าไม่มีคิดเองเลยว่าเราจะทำยังไงดีถ้าของเราไม่พอ จังหวัดข้างๆไหมซื้อมาเพิ่มเพื่อมาทำให้ของเรามันพอในการที่เราจะ process เอง
อ
นะครับแล้วก็
ืม
เรื่องของการเตรียมแผนการปลูกระยะยาวน้ำ ปลูกโกโก้สำคัญเลยต้องมีน้ำนะถ้าสวนเราไม่มีน้ำเราบอกเราจะปลูกโกโก้จบสิ้นครับ
อืม พูดถึงน้ำความเป็นกรดเบสสำคัญไหมคะค่า pH ของน้ำ
ค่า pH ของน้ำจริงๆไม่ค่อยซีเรียสหรอกแหล่งน้ำอะไรเงี้ยขอเป็นน้ำสะอาดมันก็ค่อนข้างโอเคแต่เรื่องของดินนะค่า
อืม
pH ดินอะไรเงี้ยก็ต้องตามพวก ผลไม้อะไรอย่างงี้ทั่วไป
พูดถึงแหล่งรับซื้อสมมุติว่าเราอยู่จังหวัด A นะคะแล้วทีนี้แหล่งรับซื้อเราอะ ห่างไกลประมาณสัก200กิโล300กิโลอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีผลต่อการเดินทางของเมล็ดใช่ไหม
จริงๆมันไม่มีแต่มันจะมีเรื่องค่าน้ำมันหรือเปล่าครับ
ในการขนส่ง อ๋อโอเคค่ะ
เออประเด็นคือไอ้เดินทางนี่คิดว่าเมล็ดมันคงไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะแต่คนที่เดือดร้อนคือน่าจะเป็นคนที่ขับรถไปกับ คนที่จ่ายค่าน้ำมันไงถูกป่ะอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดครับว่าเราจะจัดการยังไง
อ๋อ อ๋อ
หรือเราจะเรียกเขามารับเลยแต่ทีนี้เรียกเขามารับมันก็เป็นการพึ่งพาคนอื่นเนาะวันหนึ่งเขาเกิดไม่วิ่งมารับเราทำไง
อืม อ่า
ถูกไหมอันนี้คือไม่อยากให้แบบว่าไปพึ่งพาแบบว่าคนรับอะสมมติว่าเจอคนรับคนหนึ่งสองคนแล้วเราเชื่อว่าเขาจะมารับเราตลอดไปอะมันเป็นไปไม่ได้อะ
ก็ใช่ มันเคยมีเหตุการณ์ไหมคะมีเกษตรกรแบบมาแชร์เคยมีเหตุการณ์ไหมคะที่แบบมารับเราแล้วอยู่ดีก็ไม่มารับเลย
อ่า อ๋อเยอะเยอะมากครับก็คือมีคนที่สัญญากันว่าจะไปรับอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ไม่มารับเกษตรกรก็แบบนั่งผิดหวังบอกว่าโอ๊ยมันเหมือนโดนหลอกมันนู่นนี่จริงๆเรื่องเนี้ยผมบอกเลยว่า ไม่ต้องเชื่อใครทั้งนั้นอะว่าเขาจะมารับถูกปะ เขาอาจจะมารับได้ครั้งสองครั้งหรือบางทีมันอาจจะเป็นเคสแค่ว่าเขาไม่ได้จะทิ้งหรอกแต่เขาลืมเราไปเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นไปได้นะ
เขาไม่ได้ทิ้งแต่เขาลืม
เอาเป็นไปได้นะเขา
เขาไม่ทิ้งแต่เขาลืมว่า
ลืมเราไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาแบบว่าเอออ๋อมันเออที่นี่มันไกลเดี๋ยวค่อยไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องคิดถึงคือมันก็ต้องดูแบบใจเขาใจเราด้วยใช่ไหมโอเคคนหลอกก็เยอะนะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีคนหลอกเยอะ และมันก็มีคนที่ไม่ได้หลอก แต่เขาอาจจะไม่ได้วิ่งซื้อแล้วหรือเปล่าเพราะงั้นเราพึ่งพาเขาไม่ได้
อืม
ในเรื่องของการซื้อขายโกโก้เนาะคือจริงในไทยมันก็มีการซื้อกันล่วงหน้าก็คือเหมือนกับว่าเป็นการจองไว้ก่อน
ใช่ค่ะ อ่า
สมมติว่าฤดูกาลนี้พี่อยากได้ของจัดกลัวคนอื่นแย่งซื้อพี่ก็ไปที่สวนสวนหนึ่งแล้วบอกว่าเดี๋ยวผมจ่ายก่อนล่วงหน้าสัก 10-20% เพื่อเป็นการจองแล้วไอ้คนที่สวนเนี่ยเขาก็ให้ใบจองพี่ออกมา อันนี้ก็คือการซื้อขายกันปกติเขาเรียกเป็นการจองเมล็ดล่วงหน้า
อืม
ซึ่งมันก็คือเกิดขึ้นบ้างเริ่มเกิดขึ้นบ้างแล้วในเมืองไทยแต่ในเมืองนอกเนี่ยไอ้ระบบจองนี่มันเป็นระบบระเบียบมากเลยนะ
โอ
ในต่างประเทศเนี่ยมันมีการออกตั๋วมีการออกอะไรอย่างเป็นแบบอย่างเป็นทางการมากๆอันเนี้ยก็เลยเป็นที่มาครับว่าทำไมต่างประเทศเขาปั่นราคาโกโก้กันได้
้ อ
ก็คือเขาก็จะไปซื้อตั๋วมาใบหนึ่งอย่างเช่นพี่ไปซื้อโกโก้ที่สวนน้องออกมา
ืม ค่ะ
อาจจะเป็นจ่ายก่อน 30% เป็นมูลค่า1ล้านบาทพี่ก็ซื้อตั๋วมาล้านบาทเนาะน้องออมก็ออกตั๋วล้านบาทมาให้ว่าอันเนี้ยจ่ายรับเงินมาแล้วนะล้านหนึ่ง
อ่ะ 1 ล้านหนึ่ง
1ล้านบาทเรารวยๆกันเนาะใช้เงินกันเป็นหลายล้าน
อ่ะ ฮ่าเป็นล้านเลย
ก็คือสมมุติว่า ซื้อล่วงหน้าโกโก้ส่วนนี้ล้านหนึ่ง
ค่ะ
เป็น 30% ของเงินต้นทั้งหมด
ค่ะ
ไอ้เจ้าตั๋วเนี้ยก็ออกมามูลค่าล้านหนึ่งพี่ก็เอาไอ้ตั๋วเนี้ย ไปขายต่อให้นายเอ
ค่ะ
นายเอก็อาจจะรับซื้อตั๋วเนี้ยที่มีมูลค่าล้านหนึ่งอ่ะที่1,100,000
อ
เพราะว่าพี่บอกว่าอุตส่าห์ไปหาสวนอุตส่าห์ไปดีลกับสวนไม่ใช่ง่ายต้องขอค่าผ่านมือนิดนึง
ืม อ่ะ อ่ะค่าเหนื่อย
นายเอก็ซื้อไปล้านกับ100,000
อ่า
ส่วนนายเอบอกเปลี่ยนใจแล้วไม่อยากได้โกโก้ละ ก็ขายให้ B ต่อ
ค่ะ
อีก เป็น1,200,000 เนาะ
ล้านสอง
B มันก็เป็นล้านเป็นล้านสองไอ้ B ไปขาย C มันก็เป็นล้านสาม
ล้านสี่ล้านห้า
มันก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยสุดท้ายมันก็เป็นเหมือนลูกโซ่อย่างเงี้ยครับวนไปเรื่อยจนราคาขึ้นไป อันนี้คือที่เขาทำในต่างประเทศนะซึ่งเรื่องนี้จริงๆในเมืองไทยมันไม่ถูกกฎหมาย
อืม
ซึ่งพี่ว่าดีแล้วครับ
เพราะถ้าถูกกฎหมายโอ้โห
อย่าเพิ่งถูกเลยเพราะมันถูกกฎหมายนี่นอกจากเขาจะปั่นอย่างอื่นแล้วเขาจะปั่นราคาตั๋วโกโก้กันด้วยเขาเรียกว่าการปั่นราคาตั๋วฟิวเจอร์
แล้วอย่างนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงๆมันคืออะไรคะใครคือโดนคนที่โดนผลกระทบนี้มากที่สุด
ปัญหาก็คือใครถือตั๋วอยู่คนสุดท้ายจะต้องมาออกโกโก้จริงไง
อ่า
ลองนึกภาพเลยว่าถ้าเราถือเป็นคนสุดท้ายที่2ล้านบาทสมมติจากตอนแรกมันล้านเดียวแล้วเขาก็ถือตั๋วต่อกันจนถึงคนสุดท้ายเราถืออยู่2ล้านแล้วเราต้องออกโกโก้จริง
ใช่ กุ
เราจะต้องจ่ายมูลค่า2ล้านจริงๆถูกไหม เพื่อให้ได้โกโก้ส่วนนี้มา
ใช่
บวกกับราคาโกโก้ที่เหลือ ที่เราต้องจ่ายให้กับสวน
อ่า
อันนี้ครับคือประเด็นแต่ว่าตั๋วเดี๋ยวนี้มันก็มีพัฒนาหลายอย่างในต่างประเทศมันก็มีตั๋วที่แบบว่าทั้งตั๋วออกโกโก้ได้เลย แบบจริงๆมันคือการซื้อเต็มเลย
อืม
ซึ่งสวนก็ชอบสิสวนก็บอกว่าดีเลยฉันได้เงินก่อน
อ่า
ถูกไหมฮะ แต่สุดท้ายเนี่ยการกระบวนการเหล่านี้ทั้งหมดไม่ได้ทำให้เกษตรกรรวยขึ้นเลยนะคนที่รวยคือคนที่ขายตั๋วต่อกันนะ
ใช่ ใช่
เนี่ยก็เลยเป็นที่มาครับว่าทำไมราคาโกโก้มันของโลกเนี่ยมันสามารถพุ่งขึ้นไปได้ แต่ในเมืองไทยยังไม่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับเพราะงั้นไม่ต้องกังวลไปต้องบอกก่อนว่าแบบปัญหาเรื่องแบบเรื่องไอ้เทาๆอะไรเงี้ยในวงการเกษตรมันมีทุกประเทศ
อื
ก็อย่างที่เขาว่าทุกประเทศมันก็มีคนดีมีคนที่แบบ
ม ไม่ดี
มีไม่ดีอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเราจะไปจัดแบบว่าประเทศว่าเอ้ยมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับว่าในระบบเศรษฐกิจเวลามันรันเนี่ยมันมีเรื่องอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอยู่แล้วครับ
อืม อื
แค่ว่าเราก็อย่าไปอยู่ในนั้นก็พอ
ม ใช่แล้วล่ะค่ะ
โอเค
เอาล่ะค่ะ
ครับ
คิดว่าวันนี้นะคะท่านผู้ชมน่าจะได้ความรู้ไปนะคะเยอะมากนอกจากที่จะได้ในเรื่องของต่อไปนะคะแนวโน้มโกโก้ไทยจะเป็นยังไงต่อไปกับตลาดโกโก้แล้ว
ก็คือโกโก้ไทยมีอนาคตไหมเนาะคำตอบของเราก็คือว่ามีอนาคตครับเท่าที่เรามองนะชัวร์ว่ามีอนาคตนะแล้วก็
ใช่มีอนาคตไหม
แต่ไปไม่เร็วจะคาดหวังเยอะ เดี๋ยวเราบอกว่ามีอนาคตแล้วคนอื่นก็คาดหวังว่าอุ้ยมันต้องไปอย่างนี้ไม่คำว่ามีอนาคตคือมันไปได้ของมันแบบนี้แหละครับ
<laughs> อ
มันอาจืจะไม่ได้แบบว่าไปแย่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะณตอนนี้รู้แล้วไม่แย่เหมือนเมื่อก่อนแน่นอนแต่ไปได้
ม อืม
ทีนี้ไปได้ขนาดไหนมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือพวกเราด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับฝีมือจริงๆก็ต้องเรียกว่าฝีมือคนไทยทุกคนด้วยนะครับว่าเราจะพากันไปได้ถึงขนาดไหนมันไม่มีหรอกครับที่ว่าทำแล้วมันจะแบบเฮ้ยสำเร็จคนเดียวรวยคนเดียวอะไรเงี้ยคือเรามันสำเร็จได้มันเกิดจากความร่วมมือกัน
ค่ะ ค่ะ
หลายฝ่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วก็พี่ๆที่คิดที่จะปลูกโกโก้ก็จะได้รู้แนวทางการวางแผนแล้ววันนี้พี่บอสก็บอกแล้วว่าควรจะ
ครับ
มี have a plan ตัวเองยังไงบ้างนะคะแนวทางยังไงบ้าง เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอจบไลฟ์ก่อนแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากๆเลยสามารถติดตามข่าวสารเราได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ก็อันนี้ก็ใน YouTube เนาะแล้วก็ใน
ค่ะ
TikTok ช่องทางติดต่อหลายอย่างก็ทักแชททำอะไรอย่างนี้กันมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมชอบเราก็อย่าลืม
ได้เลยค่ะ
follow กดติดตามอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้อ๋อมกับพี่บอสต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ